วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZOSIA นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับ ปรับรูบิกนะครับผมก็คือเวลาเราใช้รูบิกนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ มันจะฝืดมันจะติดนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนปรับกันนะครับ ให้มันลื่นขึ้นให้มันแบบ เอ่อ balance smooth control ง่ายนะครับ ไม่ฝืดอะไรอย่างนี้นะครับ จากที่ใช้ไปนานๆนะครับทุกคนมันจะมีฝุ่นเข้าไปติดนะครับ นี่เราต้องคอยคอยล้างนะครับ นี่ภาพก็คือตามกาลเวลานะครับ อันนี้คือของโมยูนะครับ มันหลุดไปแล้วนะ เนี่ยเหลือแต่รอยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการปรับเลยดีกว่าตอนที่เราต้องมีนะครับ ก็คือไขควงที่ทางที่เราซื้อรูบิกมาก็แถมนะครับผม อันนี้คือของโมยูนะครับ เขาก็จะแถมแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาจะมาสอนทุกคนปรับกันนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับ เราจะแงะตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่แงะตรงนี้นะครับ ตรงฝาตรงกลางนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เราจะมาแงะเลยนะครับ แงะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแบบนี้นะครับ มันก็จะมีสกรีนคำว่าโมยูนะครับ เป็นรูบิกของโมยูนะ มันสกปรกนิดนึงนะครับผม แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่นะครับ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่แบบบอกระดับได้นะครับผม ถามว่ารุ่นเก่ามันปรับยากไหมหรอครับผม ตอบเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับ ให้แบบใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ วิธีการปรับนะครับ ก็คือเปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับผม หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหมุนตามเข็มคือมันทำให้มันแน่นขึ้น แต่ว่าหมุนทวนเข็มก็คือ ทำให้มันหลวมนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้ อย่าทำให้มันหลวมมากนะครับ มันจะแบบ มันจะไม่ balance กันนะครับ แล้วก็หมุนเหมือนกันนะครับผม ทุกด้านนะครับ หมุนทุกด้าน วิธีการดูนะครับว่าหมุนยังไงให้มันเท่ากันนะครับ นะครับ ถ้าเราจะดูว่าหมุนยังไงให้มันเท่ากันนะครับ ก็คือแนะนำให้ดูตรง ขีดตรงนี้นะครับ คือ เราอยากจะหมุนให้มันได้เท่าไหร่ เราก็หาขีดเท่านั้นแล้วก็หมุนนะครับผม หนึ่งรอบสองรอบอะไรอย่างนี้นะครับผม หรือว่าเอาเมจิกอะมาแต้มไว้นะครับ ให้เรารู้นะครับว่าต้องหมุนถึงเท่าไหร่ แต้มไว้ประมาณนี้ ก็ได้นะครับ แล้วก็หมุนสมมุติเราจะหมุนจากขีดสีสีแดงเนี่ย หมุน ทวนเข็มขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนให้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเอาสีแดงฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ครับ ถ้าเราอยากให้มันขึ้นก็หมุนมาทางนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เรา mark เสร็จเราก็ลบเมจิกออกได้นะครับ แต่มัน ทำไมลบไม่ออก แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับผม อ่ะ เราทำทุกอันครบแล้วใช่ไหมครับผม เราก็จะมาลองดูนะครับว่ามันจะลื่นขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้คือผมหมุนไปสองครั้งนะครับ สองล็อก สองล็อกอย่างนี้นะครับ ผมจะรีบปิดทำไมอ่ะ นี่ครับ ผมประมาณไปสองล็อกนะครับ ที่ผมหมุนนะ จากล็อกฝั่งเนี้ย ล็อกตรงเนี้ยหมุนมาอยู่ล็อกตรงนี้นะครับ สองล็อกนะครับ ที่การดูก็คือหนึ่ง หนึ่งล็อกนะครับ ล็อก แล้วก็สองล็อกนะครับ แล้วก็มาค้างอยู่ล็อกที่สามนะครับ อ่า ประมาณสองล็อกสามล็อกนะครับผม หมุนทุกอันเท่ากันหมดเลยนะครับ เราจะมา first turn นะครับ หลังจากการปรับนะครับผม คือมันจะแบบติด lock up หน่อยนะครับ เนี่ย คือจะมี lock up นะครับ corner cutting ก็ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไร แม่เหล็กก็ดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลูกที่ผมใช้ปรับในวันนี้นะครับ ก็คือล้มเลย ลูกที่ผมใช้ปรับในวันนี้ก็ครับ ก็คือเจ้าลูกที่ผมใช้ปรับนะครับผม วันนี้ผมใช้ลูกนี้ปรับนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม เป็นลูกที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ